สวัสดีค่ะ ชื่อ Nun นะคะ ตอนนี้ก็ดูเป็นฝั่ง Operation อยู่ แล้วก็เป็น Project Manager ด้วยค่ะ ก็เข้ามาช่วงปี 2019 ค่ะ เดือนธันวาคมเลย ตอนนี้ก็อยู่มาประมาณ 5 ปีกว่าแล้วค่ะ ถ้าตอนนั้นเลยที่สมัครงานเข้ามาแล้วมีการสัมภาษณ์อะค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่มีแต่คนรุ่นใหม่เนาะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีการ work from home ตอนที่มาสัมภาษณ์ครั้งแรกก็คือเข้ามาเจอคนที่ออฟฟิศทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เห็นว่าเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ก็จะยังอายุใกล้ๆกัน แล้วก็บรรยากาศออฟฟิศก็น่าสนุกดีค่ะ เหมือนแบบว่านั่งอยู่รวมๆกันทำซอฟต์แวร์ ก็เลยคิดว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจแล้วก็สวัสดิการดีด้วย อย่างแรกเลยก็คือตัวงานค่ะ ก็จริงๆ อันเนี้ยมันจะเป็นบริษัทที่เหมือนเป็นไซส์สตาร์ทอัพนะคะ พนักงานเราไม่ได้เยอะมากประมาณเกือบ 30 คน ทีเนี้ยเวลาทำงานอะเราก็จะเห็นเลยว่าทีมอื่นเขาทำงานกันยังไง ทีม Developer ทีม UX UI Designer หรือว่าทีมQA หรือว่าทีม Software Solution ที่แบบไปเจอลูกค้าเขาทำงานกันยังไง ทีเนี้ยมันทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้ใน process งานของหลาย ๆ ทีมค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ตลอดเวลา แล้วก็ตัวงานที่เราได้เข้าไปช่วย support แต่ละทีม มันก็ทำให้เราแบบได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตลอดเลย ถ้าที่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่นี่ก็คืออายุไม่ได้ไกลกันมากเนาะ เราก็จะอยู่ใน rate แบบค่อนข้างที่จะเป็นพี่แล้วตอนนี้เพราะว่าเข้ามาหลายปีนะคะ ตอนนี้ก็จะมีน้องๆแบบ 25 26 27 เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพี่ที่อายุ 30 กว่า เราก็ยังมีโอกาสได้เป็นน้องอยู่ <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้เป็นพี่ senior ช่วยดูน้องๆด้วยค่ะ แล้วก็พนักงานที่ Senna Labs ก็คือเราคัดคนที่แบบว่ามีความรับผิดชอบ แล้วก็เวลาเราสั่งงานไปตอนนี้เรา work from home เนาะ แต่เราก็ไม่ได้กังวลเลยว่างานมันจะไม่เสร็จ เพราะว่าทุกคนน่ะสามารถส่งมอบงานที่ตัวเองเอาไปทำ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเจอกันที่ออฟฟิศก็ส่งได้ตามเวลาค่ะ ได้พัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ก็คือตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ย เราทำตำแหน่ง HR Officer เนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเรา มีโอกาสได้ดูหลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งถ้าคนที่เขาชอบความท้าทายหรือว่าต้องการประสบการณ์ใหม่ ๆ อันนี้ก็จะเป็นการแบบได้ challenge ตัวเองเต็มที่มาก ๆ แล้วก็ที่นี่ก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้อยากลองทำอะไรก็คือเปิดโอกาสให้ทำได้ค่ะ สมมุติว่าเราเข้ามาเป็น Operation แต่เราอยากลองทำ PM เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า PM ที่นี่เขาทำยังไง แล้วเราก็จะมีโอกาสก็อาจจะได้ช่วยดูโปรเจกต์เล็ก ๆ แล้วก็จะมีได้ปรึกษากับทีม PM ให้เขาช่วยแนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ก็คือได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ตลอด ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นโปรเจกต์เนาะเราจะประทับใจในส่วนของความน่ารักของลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าที่น่ารักของเราก็จะมีหลายเจ้าอยู่ อย่างเช่นแบบ SCG หรือว่า Easy Money อย่างเงี้ยก็น่ารักมากค่ะ แล้วก็จะมีแบบมหาวิทยาลัยมหิดลก็มาจ้างเราทำก็น่ารักค่ะ ก็สำหรับบริษัท Senna Lab นะคะเราก็เป็น software house เนาะรับทำ ซอฟต์แวร์ตามสั่งลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยก็คือแต่ละเจ้าเขาก็จะมี requirement ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจมันก็จะมาเรื่อย ๆ เลย เราจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตลอดเวลาสำหรับคนที่ชอบความท้าทาย หรือว่าต้องการประสบการณ์ใหม่ ๆ ไม่ชอบอะไรจำเจเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สมัครเข้ามาได้ แล้วก็เราต้องการคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย เราเป็นสตาร์ทอัพเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือจะงานล้นมาก รอให้เราไปทำค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้มีคนมานั่งประกบขนาดนั้น ทีนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนสอนนะคะ คือเราก็จะมีsenior คอยแนะนำนี่แหละ ก็ถ้าใครสนใจสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ